สวัสดีค่ะ อุ๊ย เปิดมาแบบ อะไร คือวันนี้นะคะ เราก็จะมา rerun การ cosplay กลับมาในรอบ เกือบสองปีที่เราไม่ได้ cos กันนะคะ ก็จะมา cos Hinata Shoyo จากเรื่อง Haikyuu นั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนแต่งหน้าด้วย ซึ่ง ใส่เน็ตเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นคอนแทคเลนส์ที่ กดมาจาก แอปส้มนะ อันนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ก็เตรียมผิวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ คือ เดี๋ยวค่อยเตรียมขี้เกียจ ก็เดี๋ยวจะใช้ กระจก นี้ อ๋อ เดี๋ยวกระจกอยู่ตรงนี้นะ ก็ใช้เทปนะคะ ดันหน้าก่อน ก็เป็นเทป ดึงหน้าหรือ สาม เอ็ม ทั่วไปได้เลยนะคะ โอ้ยไม่ได้ขอนานแล้วคือตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก โอ้ย เทปอันนี้มันเล็กอะ ก็ไม่ต้องยกเยอะนะคะ เพราะว่าน้อง Hinata มีความที่แบบ ตาจิ้มริมนิดนึง ปล่อยให้มันอยู่เฉยๆ ให้ตามันเฉียบขึ้นนิดนึงก็พอ เดี๋ยวจะดึงให้ตามันโตหน่อย อันนี้เทปมันเล็กอะไปซื้อเซเว่นแถวบ้านแล้วมันมีแค่เนี้ย เหมือนแบบ ได้อยู่จุดนี้กับเรา ได้ยินเสียงพัดลม แต่ไม่ได้รับความเย็นจากพัดลมจากเรา อันนี้ก็ดึงหน้านิดหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าห่างหายไปแล้วแก้มกูเยอะมาก อืม มีเซรั่มกดกลับไม่เป็นไร ก็ลงสกินแคร์ตามผิวไปเลยนะ อันนี้จะลงแค่เซรั่มเฉยๆ เพราะว่า ไม่ได้ไปทาอะไรก็ ไม่ต้องลงเยอะเปลือง แต่หน้าในกล้องกูเนียนมาก แปลก กันนะ ใช้เป็นของ Merlisca นะ ลงไปไม่ต้องลงเยอะนะอันเนี้ย ลงแล้วหน้าวอกมาก ถ้าลงเยอะ แต่เราจะลงคอนซีลเลอร์ก่อนนะ ใช้เป็นของ Maybelline รุ่น Eraser นะ ซึ่งมันจะมีรุ่นที่เป็นแท่งแบบ แบบนี้ แท่งแบบนี้ตอน ก่อนเราใช้แท่งแบบนี้นะ แต่เปลี่ยนเป็น <coughs> โอ๊ย <coughs> ก็ใช้เป็นแท่งแบบนี้เอานะ ซึ่ง เอ่อ ถึงข้อแตกต่างของคอนซีลเลอร์สองตัวนี้ก็คือมันเป็นยี่ห้อเดียวกัน แต่ด้วยความที่ว่าเรารู้สึกว่าอันเนี้ย จะใช้ในวันที่ ต้องการความสวย ต้องการความปกปิด ซึ่งอันเนี้ยมันปกปิดดีนะ ดีมากกว่าอีกรุ่นหนึ่งรุ่นนั้นอะ แต่ มันก็ที่เห็นได้เลยว่า มันจะเนื้อแห้งกว่านิดนึง มันจะ feel แบบเนื้อกำมะหยี่อะ เข้าใจปะ อ่ะ มันจะเนื้อแห้งกว่านิดนึง ซึ่งต้องการแบบ ความ ปกปิดอะ ก็จะใช้ตัวนี้ แต่ซึ่งถ้าวันไหนวันธรรมดาไปเรียนอะไรแบบเนี้ย ก็จะใช้ตัวนี้ แต่ว่าตัวเนี้ยจะปกปิดไม่เท่า ตัวที่ใช้ แต่ว่ามันจะไอเนี้ย เขาเรียกว่ามันจะ ดูเป็นธรรมชาติมากกว่า แต่ว่า แต่พูดจริงๆนะ ใช้รุ่นนี้เถอะ ถึงมันจะแพงกว่าหน่อย ตามด้วยนี้เลย cushion อยู่ ซึ่งใกล้จะหมดละ ใช้แป้งของ โฟร์ ยู ทู นะคะ ตัวนี้ เราอ่ะจะลงเป็น จะอันนี้ไว้ใต้ตาก่อน ลงปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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  แล้วค่อยมาเป็นนะ รอบเลย คนไทยแปลว่าอิสระ อันนี้ ที่เขียนคิ้วของอันเนี้ย ได้มาจาก มูริตี้ ร้านมูริตี้ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ Easy แค่นี้จบ เราจะมาเบนแป้งกันนะ ไม่ ถาดแป้งกูอยู่ไหน ตัดออกเฉยๆ หน้าเริ่มเจือแล้ว ร้อนชิบหายประเทศไทย ต่อไปเราจะมากรีดอายไลเนอร์นะ ใช้ของอันนี้ของ U-Star ถามว่ากรีดยังไงเหรอ ตอบเดี๋ยวเช้าเลย โอเค ก็คือกรีดตาเสร็จแล้ว ถามว่าทำไมถึงกรีดแบบนี้ก็คือ ตามใจตัวเอง ข้างในตาคือมันเป็นเรื่องยากมากเลยรู้ไหม <gasps> skill ฉันยังดีอยู่ค่ะ ซึ่งมันต้องมีตรงนี้ ซึ่งทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน ใช้ palette อันเนี้ย ที่ซื้อมาไม่ใช่แล้วนะ เห็นมันถูก สามารถแต่งแบบ feel สาวจีนไง เลยซื้อมา จะลงสีน้ำตาลตรงข้างในที่เราเก็บอายไลเนอร์ข้างล่างไว้อะ จะดูตาแบบดูกลมแป๊ว เห็นไหม เลิศ แล้วเราก็จะลงสีน้ำตาลตรงบริเวณหางตาให้มันเชื่อมกับข้างล่างอะ เป็น palette โอ บี ดี โอ นะคะ ซึ่ง palette นี้กูใช้มาตั้งแต่คอร์สแรกๆ คุ้มสุด กูว่ามันน่าจะหมดอายุแล้ว <laughs> แต่กูก็ยังใช้ต่อ จริงๆการใช้ของหมดอายุมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะ พออยู่ดีๆก็มีสาระเฉย อัน อันนี้พูดจริงๆ แต่ที่ใช้อ่ะเพราะว่า เออ มันใช้เป็นครั้งคราวไม่ได้แต่งหน้าทุกวัน palette นี้ก็เลยใช้ เพราะว่าใช้เสร็จกูถ่ายแป๊บเดียวกูก็รู้ละ ขี้เกียจเนี่ย เออ อันนี้ค่อยชัดขึ้นมาหน่อยว่ะ ชอบ เสกดั้งด้วยตัวเอง อันนี้เป็นของพี่สาวจีนนะคะ เราจะใช้สีอันนี้นะ สีเข้มสุดเลย ใช้แป้งเดิมนะคะ วาดจากข้างบนก่อน โอ้ย เป็นก้อนเลย ก็อยากได้จมูกทรงไหนนะคะ ก็เสกเอาเองได้เลย เลิศปะล่ะ การแต่งหน้า เราจะเอาสีชมพูมาแบบเติมๆนิดนึงเนาะ แค่แบบจมูกเราจะไม่มีความแบบแข็งกระด้างแบบเป็นสีน้ำตาลจนเกินไป สีขาวอันเนี้ยในพาเลตอะ ให้มันแบบปรับแสง เอาแท่งอันนี้แล้วกัน ของจีน แต่มันใช้ดีมาก โดนเพื่อนป้ายยามา คือดูก็รู้ว่าชอบใช้ของจีนกันนะ ใช่ คือของจีนมันดีนะ แล้วก็ถูกด้วย จริงๆเราควรปรับแก้มนิดหน่อยละกัน ใช้อันเดิมเลย หน้ามันจะได้ไม่ดูแบบดุเกินไปอะ เข้าใจปะ แป้งอันนี้ดีมากของ ชามิดหรอ ที่เขาทำไอเนี้ย cushion อะ เราจะลงแค่ตรงเนี้ย ลงแค่ตรงนี้แล้วทำไมลามาตรงนี้ล่ะ คือเดี๋ยวจะมากบปากนะ เดี๋ยวใช้วัสลีนเหมือนเดิม คือปาก ปากกูมันแห้งไง แล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์ทาไปก่อน <gasps> เหมือนลาเลยอะ เห็นปะ เหมือนลาเลย หนูลูกไปนอนห้องพยาบาลไหม เดี๋ยวเราจะใช้ลิปของ โฟร์ ยู ทู รุ่นนี้คือซื้อมานานมาก เบอร์ศูนย์หนึ่ง แต่มันหอมมากชอบ อ่ะ เป็นลิปไอเนี่ยรุ่น ตินปาล์ม เบอร์ศูนย์แปด แต่สีนี้สวยมาก Everyday Look ก็ใช้ ก็เติมไฮไลท์นิดนึง ตรงนี้ ตรงนี้ เป็นไง finish look วันนี้ สวยที่สุดเลิศ ไม่มีใคร เก่งเท่าแม่มึงหรอกค่ะ เป็นไง นะคะ โอ้ยตลก เดี๋ยวไปแปลงร่างแป๊บ เดี๋ยวมาเจอกัน เมื่อกี้กูลืมกดอัด ซึ่งพูดไปเยอะด้วย โอเค อันนี้ก็คือเซตเองช่างแม่ง เสื้อยับหน่อยไม่เป็นไรไม่ได้รีนะ ก็ ขอจบคลิปนี้เลยกับลุค cosplay Hinata Shoyo จากเรื่อง Haikyuu นะคะ คู่ตบฟ้าประทานนั่นเองนะคะ ก็ ลุคนี้เลยจะเป็นลุคซ้อมนะคะ เสื้อนี้ก็ได้มาจาก Uniqlo นะคะ ตอนนี้สามารถไปซื้อได้ยังไม่หมดนะ อุ้ยขายของให้เขาแล้ว คือขอขายให้หน่อยเพราะด้อมนี้ love เป็นด้อมแรกที่เข้ามาก็คือมันดีนะ ก็สามารถไปซื้อได้นะคะที่ Uniqlo ทุกสาขาหรือว่ากดช็อปออนไลน์ได้เลยนะ เขาเขาไม่ได้จ่ายนะ อันอันนี้พูดเอง ก็คือซื้อมาแล้วดี อันนี้ใส่เป็นไซส์ M มั้ง ถ้าจะไม่ผิด เออ ไซส์ M นะ โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ของช่องนี้ให้ด้วยนะ ถ้าคือถ้าชอบแบบนี้เดี๋ยวจะมาทำอีกบ่อยๆเลย ก็สามารถติดตามงาน cosplay ได้ตาม ไอ จี Facebook แล้วก็ Twitter เลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ ไปเจอกัน